พี่นัน มาแล้วครับพี่นัน อืม มาแล้ว นี่นะครับพี่นันบงบงนะครับ สวัสดียามเช้าครับผมพบกับโปร kukoo phapleun นะฮะ เราเพิ่งตื่นฮะวันนี้ ไม่มีพี่นันกับพี่ออสครับ พี่ออสนอนอยู่ครับยังไม่ตื่น <laughs> ก็เมื่อคืนก็ออกมา ตีหนึ่งครับตกไม่ได้เลยครับน้ำแรงลมแรงครับ นี่ก็จะเป็นปลาของเมื่อเช้าครับผม เราจะเห็นไหมนะ อ่า ปลาเมื่อเช้านะฮะ พวกตัมมะครับเป็นพวกตัมมะ โอเคครับผมบรรยากาศดีครับช่วงเช้า ก็เรือมาแอบที่เกาะไม้ท่อนกันหมดเลยนะครับเมื่อคืน ลมค่อนข้างแรง พี่นัน มาแล้วครับพี่นัน อืม
ปลาหลวงปะการังอะโยกินไหม
ไม่รู้เว้ยพี่เนาะ ซูไหม
ไปสู้
พี่นันน่าจะติดกังครับ <laughs> เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเปล่าครับ <laughs> โอ้ยโอ้ย
ปลาครับ
<laughs> นี่ครับผม ตายคาเบ็ดแล้วมึงครับ ปลาเก๋าอ่ะ นี่นะครับของพี่นัน โอ้เป็น เก๋ามันนะครับเมื่อเช้าก็ได้แล้วนะครับตัวหนึ่ง
โอเค
เออเก๋าตุ๊กแก นี่นะครับโอ้ สีสันสวยงามครับ กังครับนี่ต่อกังของเทวันนั้น นี่กัง
มึงแรงขนาดกลางวันอะอยู่
<laughs>
เหลือมุนเลย
เมื่อหมอเดินออกมานะเรือเรานะ
ไม่เดิน แข่งบัง
ฟองนะอย่างนั้นอ้อมมายึดตอนนี้แล้วอีกแล้วโยก
เดินมาไม่
นี่ครับมาแล้ว
โอ้ยนั้นในนั้นไม่ไม่อะไรแดงเนี่ยลูซี่
ฤาษีอะ
เออ
ฤาษีหนวดยาวครับ
เออปลาทอดฮะ
ก็เทสสาวคนแล้วนะครับนี่ตกแบบสาวคนแล้วไม่ลงแล้วครับหน้าดิน
เพราะว่ามีคนตื่นขึ้นมาทำให้ปลาก็ไม่กินครับ
คันไม้ลอกไม้ครับ โอ้ไส้แดงไส้สวยครับ โอ้โห
ดูพี่นะพี่นะอย่าหลุดไซส์อย่างเดียว โอ้
มาแล้วครับ
ตุ๊กแกครับ
ตุ๊กแกครับ
อยู่ครับ
อืม
มากเลยขนาดนั้นนะ
อยู่ไหมวะมันรุดเลย
ส้มไส้หยุดตกไม่เป็นไร
เนี่ยกอดแขเกาะเขาเบอร์
เอ๊ะแม่สลัดนายอำเภอ
เออดีดีดี
ฮะ
อยู่ไหม
เอามึงอะไรก่อนนั่นความสั้นนั่นนะ แต่แดงเนี่ยนะ
ตะวัน
ได้ แค่ความสั้น
สายแดงครับ ดีครับ
สวยสวยฮะ
นี่ครับมาแล้วครับพี่นัน
ธรรมะครับ
ธรรมะครับ เอ้ยไซเบบี มาแล้วครับของพี่ออสเรา เก่าเนี้ยออส
เพิ่มไหม
เก่าครับ
สี่ชูบัวเราหนี
อืม
ดังเพาะ ตัวอะไรครับ
ใส่แดงครับ
ก็อยู่ที่ดีเลย ก็นั้นยังไม่กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
รถสี่สิบมันหรอ
เออ
สามสิบเจ็ดบาท
ตอนนี้ก็ย้ายหมายไปก่อนนะครับปลาค่อนข้างห่างครับวันนี้ ยามเช้า นี่นะครับพี่นันบงบงนะครับเพิ่งลงเลย
มาย่างมาย่างอ่ะ
<laughs> อู้
สวยครับ
ติดกันมาแล้วครับตอนนี้อู้ยเรียงกันครับ
เขาเรียงกันหรือว่าเขาโค้งกันมาครับ
ไม่ครับผมไม่หนักลูกกลัวครับ
โอ้โหสบายสวยครับ
มาครับ
โอ้ยเก่า
เฮ้ยปลาหมึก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 คนนั้นปลาหมึก
โอ้โหตัวช่วยร้องก่อน
มันตามมามันมันตามปลามามันตามปลามา
ตัวช่วยร้อง
มันไปเร็ว มันตามปลาอยู่นัวใบไม้วะ
ดูตัวช่วยร้องก่อน
มานะครับสองคนครับ
มันน่าจะเล็กนะฮะ น้องตัวเล็ก เออมุนมาเลยอะ
นี่เก๋าครับ ดอกส้มครับ นี่นีโม่ครับปลาตะหวาน
ของช่องของก้อนนะบอกเขาหน่อย ตอนนี้คนนั้นไหนรุดแล้ว
ของอยู่ก็ลุด
เขากองอยู่เขากองข้าได้ลงไปก่อน
ดูของก๊อตนะครับ
ธรรมะธรรมะ ไอ้ยัยธรรมะ
ธรรมะครับ ปลาแดงครับ มาแล้ว เป็น ปลาธรรมะนะครับ
มันมันมันเกิดแล้วครับ เอือนั่นเฉยๆแดดร้อน
<laughs> ปลาธรรมะนะครับผม เดี๋ยวเริ่มร้อนแล้วครับ
อืม ดอกรถเรื่องของกูอะไรวะ
มาแล้วครับพี่ออส
ขำก็มันตั้งไป
โอ้ย
ไม่เหยียบแม่ใส่เลย
โอ้ยยนยน
สายแดง
เฮ้ย โอ้ยฉันมันน่ากลัว
ยกขึ้นนะครับยกขึ้น มือในมุ้งไหม
สายแดงครับ
โอ้โหว่าตัวลงกินลงกินวะ เรียนแบบไง
<laughs> ตรงนี้ปลาตัวเล็กเปิดหน้าลอกดังๆไว้ก่อนครับ
รวยข่มเพื่อนครับ
<laughs>
ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ
ปลาเก๋าครับ ดอกส้มครับผม
ไม่เละ ถ้าไปเทียบกับตัวเมื่อกี้ถือว่า
<laughs>
ตาตา
อ๋อ เทียบกันไม่ได้ครับ
มันคนละไซส์
โอ้ผมยศมาครับ คิดว่า
น่าจะใหญ่ครับ
น่าจะเป็นตะมะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมะสองตัวน่าเป็นสองตัว
น่าจะเป็นบงบง
สองตัวครับเก๋าครับ
โอ้ย
โอ้ดอกส้มครับผม
เอานี่จะรีบ
เออ มาแล้วครับอืม
action ครับ action ครับ action
เป็นไงล่ะ
โอ้เก๋าครับ
action ครับ action
ใส่ใช้ได้ครับ
action ร้อยจุดไม้เลยครับ ตัวเล็ก
มาแล้วครับ
ไม่เก่าไม่อยู่นานอย่างนี้
น่าจะเก๋าครับ โอ้ ไซส์ไม่ใหญ่ครับวันนี้
ลุ้นตัวโถ
แล้วกอดโดยแม่มันเลย เที่ยงแล้วก็ว่าไปกับกอดโดยจริงนะ
ติดกำกด
อู้ตัวใหญ่ตัวว่าไอ้นอนจวด มาเลย
ตะมะตะมะตะมะ ตะมะนะครับ
จะได้อันนี้พา
มงนะครับพี่นั่นขึ้นมามงแล้ว
คุณมองไหม
ไม่รู้ ไม่ฉายกว่านั้นปลาลือซี
ใหญ่หลานนะ
สีครับ
ใสงามครับ
ต่อครับ เอาไปนั้นขึ้นมาตมะนะครับ
เข้ามา
นี่เข้าครับผม
เก่าอีกแล้วครับ นี่ ยศนี่ครับพี่ยศเก่าสองตัว มาอีกแล้วครับ น่าจะเป็นไซแดงครับ อ่าสายแดงครับ
ไม่ใช่ เดี๋ยวกินไหม
สายแดง สายแดง
เสียดายเลยอะไรนั่นนะ
เอ่อโจ๊กครับหมายลำครับ หลบไปเลยคนนั้น
เรียกว่า
สายแดงไอ้ขี้เหม็น
แม่มันคือหมอนเดี๋ยวมันหมดเร็วนะ
มาแล้วครับ
เรามาเช็คลูกปลากันนะฮะ
โอ้คู่ครับ
ถ้าผมเข้ามาหมด
ว้า นะ
เอาไว้โซ่ตาเลย
นี่ใส่ใส่ใหญ่บัดแล้ว
หัวดอด้วยว่ะปลามากมึงว่ะ
สายแดงครับ ครับ วันนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะครับ วันนี้ ได้น้อยครับวันนี้ ปลาที่ได้วันนี้นะครับ ได้ไม่เยอะครับผม ถือว่าเฟลครับคลิปนี้ โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ